nutpintochannel สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมนัทปิ่นโตและน็อตหีหีนะครับ วันนี้เราจะพามาเล่นเกมใหม่ที่ชื่อว่า Rocket League เคยเล่นบอลเปล่า
เคย
ปกติก็เกรียนแต่ Winning อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เออใช่ครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมที่ชื่อว่า Rocket League นะครับ เป็นเกมที่เราใช้รถแทนตัวผู้เล่น คือเอารถอะขับรถแล้วก็แบบ
อ๋อ
ยิงบอลให้เข้าประตูอะไรอย่างงี้
อืม
ก็จะเป็นเกมที่เต็มไปด้วยความเร็ว ความมันนะครับ ซึ่งเกมนี้ขายใน Steam ราคาประมาณ สามร้อยกว่าบาท แต่ความคุ้มของมันเนี่ยอยู่ที่ว่าเราสามารถเล่น สอง คนในเครื่องเดียวกันได้ แบ่งหน้าจอกัน
อืม
จริงๆ เล่นได้ถึง สี่ คนนะครับ ในเครื่องเดียวกัน
ใช่ครับ
ถ้ามีจอย วันนี้เราก็ได้ใช้จอย สอง จอยในการเล่นนะครับ แล้วก็บอกไว้เลยว่ามันจะเป็นศึกสายเลือด เดี๋ยวรู้ครับ เกมนี้มันแน่นอนครับ เพราะว่าคะแนนรีวิวใน Steam แบบว่า overwhelming
แปลว่า
ดีเฮี้ยๆ
โอ้โห
คือคะแนนแบบผลบวกล้นหลามมากออนไลน์ได้ ออฟไลน์ก็ได้
อืม
เราอย่าพูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวขอแต่งรถนิดนึงนะครับเกมนี้สามารถแต่งรถได้
ครับผม อ่านี่
เดี๋ยวจะจัดของหนักมาให้นะฮะ พี่เล่นแบบว่ารถรถเต่าก็พอนะฮะต่อให้นะครับ
นะ
แล้วก็แต่งลาย
ใส่แต่งลายหน่อย
กระบะนะครับ เดี๋ยวขอแบบเฟี้ยวๆมาเลยลาย
นี่ นี่โทษทีพี่แต่งละแนวนี่เก่งเรซซิ่งนี่ก็
กูมาวินเทจเอ
<laughs>
ลายพราง นัดลายพราง แล้วก็สีนะครับสามารถเปลี่ยนได้ด้วย
นัดลายพังต้องหัวเราะด้วย
<laughs>
<laughs>
มาเขียวดำเขียวดำดุๆนิดนึง
มาละ
เดี๋ยวอย่างก่อนเนี่ย เจ็บๆหน่อย รถมึงสีเสี่ยวอ่ะน็อต แว้นว่ะเฮียเขียวขาวนี่วินเทจ โอ้ยเฮียเพิ่งเห็นว่าเปลี่ยนล้อได้
ใช่เหรอ
งานนี้ต้องแบบฟอร์มูล่าเลยครับ สเติร์น วอร์เทคไปเลย ดูลายล้อซะก่อน อยากให้มันไปทาบบนหน้ามึงเหลือเกิน
<laughs>
เทอร์โบเราต้องแรงๆหน่อยครับ ไฟสีน้ำเงิน
เฮ้ย
สีม่วงดีกว่า ไฟสีม่วง
พี่ เล่นยางใหญ่เล่นยางใหญ่
ติดธงชาติไทยด้วยนะครับคันผมอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโม เป็นไง น็อตมึงติดธงชาตินี่เด็
ชาติอะไรครับชาติหมาไม่เล่นนะ
<laughs> ชาติมา
<laughs> เล่นเล่นนี่เลย
ไซปรัส
<laughs> ไม่ได้พี่พี่เรา
คือนี่นี่มีแบบธงของทุกประเทศทั่วโลกกันนะ
นี่นี่นี่ แฟนประเทศประเทศแฟนผม
ลาว
เจแปน
อ๋อ เจแปน
อีไตอีไตอีไตนะ
ไซแบน
<laughs>
<laughs> มึงดูหนังเยอะไปเปล่า สำหรับโหมดการเล่นนะครับ เกมนี้สามารถเล่นแบบตัวตัวก็ได้ สองต่อสอง
ครับผม
หรือสี่ต่อสี่ ก็ได้นะครับ เราจะตัวตัวไหม
ตัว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 นะถ้าไม่ร้องไห้ก็เอา
เดี๋ยวจัดให้เนี่ยมีสนามหลายสนามด้วยนะครับ
เย็ด
ไม่ได้แบบว่ามีแค่สนามเดียวแต่เดี๋ยวเล่นสนามมาตรฐานให้ดูก่อน
อืม
ถ้าพร้อมแล้ว
ป่ะ
Blue team
Orange Team ครับผม
ใส่ไปเล
เงินเงินเงิน
ยยิง ชูโตไอ้เหี้ยชนคานเฮ้ยชิบคือเกมนี้นะครับ
เอาส่งให้อย่างนี้
อะไร
ส่งให้อย่างนี้
อะไร
ไอ้เหี้ยว่าว
ตัดบอลครับเดี๋ยว
ไปไหนวะ
เราขอบอลคืนครับตอนนี้ ขอคืน
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
เฮ้ยเหี้ย รีบตัดไปหน้าโกลครับ
นี่ครับผม
เดี๋ยวก่อนคือการบังคับเกมนี้เนี่ยจะมีการติดเทอร์โบแล้วก็สามารถบังคับให้รถกระโดดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนาะ นี่ครับใช้แรง แรงกระแทก
นี่ไงครับ
เฮ้ย มองไม่เห็นบอลเลยครับแป๊บนึง
โยนเข้ามา
มองออกไปก่อนครับสกัดบอลได้จากกองหลัง
กดเทอร์โบตามไปยัดกลับมา
เย้ เดี๋ยวความ ตอนนี้บอลยังอยู่ในแดนผมนะครับเดี๋ยวผมต้องสกัดและเดี๋ยวโตกลับเร็ว
เฮ้ย เอาเว้ย
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเลี้ยงบอลครับจี้ไหมครับ อ่ะฮะ
ไปไหนไปไหน
โอ้ยเฮียน็อต
ไปไหน
สันดานไอสัตว์
ไอ้เหี้ยกูเลี้ยว
เอาละครับ บอลมันในเขตสีส้ม โอ้ย ตัดบอลกลับไปก่อน
เฮ้ยรถคว่ำ
เลี้ยงบอลไปที่ข้างสนามครับ
ฮะฮะ
เล็งแล้วครับเล็งแล้วครับยี่
นี่ครับผมไอ้น้องยาก
ยาง บอลยังอยู่ที่ nutpinto ครับเอาเข้าครับยิง
เฮ้ย
ไม่ตรง แต่ก็เข้าครับบอลก็ไหลเข้าไปครับ
ยังยัง ยังยัง
เอ้ยยังไงยังไง
เอาฮะตอนนี้ปั๊มบอลกลับไปไอ้เหี้ยว่าว
เอา
ไม่นะ
อัดแล้วครับ
ไม่นะ
ยิงก่อน
ไม่เข้า
โอ้ยเจ็บคอเว้ย
ไปแล้วไปแล้วตอนนี้
ไปไหน
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
สกัดบอลครับสกัดบอลแล้วครับบอลไปอยู่หน้าโกของสีส้มไอ้น็อตมึง ยิงเข้าประตูเอง
ยาก
ยิงเข้าประตูไหน
ยาก
ยากตรงไหนวะเดี๋ยวทำให้ดูยากตรงไหนโก
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
หนึ่งต่อศูนย์
ยัง
ดูภาพช้าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเป็นการสกัดบอลพลาดนะครับก็เลยเป็นจังหวะ
วนวน
โมงเข้าไปโก
มันเพิ่งลูกแรกเท่านั้นแหละ
หนึ่งต่อศูนย์ครับ อัดอัดเทอร์โบเข้าไปครับโม
นี่ไงครับ ดูการสกัด
ยางยางยาง อะไรครับทำอะไรครับเฮ้ย เฮีย
อ้าว
อ้าวอะไร
อย่างนี้
ร้อนเหรอครับอ้าวอ่ะ
อย่างนี้ไปแล้วไหลๆเบาๆ
เฮ้ย ยังโอ้ยเฮ้ยสกัดบอลหน้าโก
เบาๆ ไอ้เหี้ย
สกัดบอลหน้าโกได้ทันครับเอ้ยเคาะบอลโด่ง เอาละครับเป็นโอกาสของ nutpinto ให้น็อตไหลบอลไป
ไอ้เหี้ยแม่ง
ยิง ยิง
ไอ้เหี้ยว่าวอีกแล้ว
สองศูนย์เฮ้ยน็อต มึงเตะบอลเป็นปะวะ
มันเพิ่งเริ่มพี่นัทบอกก่อน ไปไปไป
เดี๋ยวรอสกัดครับไม่ต้องไปแย่งบอลเลยมากมายเฮีย
จริงเหรอ เอาจริงดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรยิงให้เข้าก่อนแล้วค่อยมาโม้ไอ้น้องนี่ครับ เป็นเปล่าเป็นเปล่าดูนี่เฮ้ย
ไอ้
ชูโด
อะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยสวยสวย
ยัง
สวย ไอ้เหี้ย
ยัง ยังอ้าวบอลกระเด้งกลับพอดีเป็นบอลนะปิ่นโตครับ
นี่ไงครับ
เทอร์โบหมดเลยเฮีย
นี่ไงฮะ
เฮ้ยเฮียน็อต
นี่ไงฮะ
อืม แย่แล้วครับไต่บอลขึ้นไปบนกำแพงครับ
ตอนนี้
อัดลงมาเฮ้ย
เลี้ยงเบาๆเลี้ยงเบาๆ
เฮ้ยเฮ้ย
เลี้ยงเบาๆเลี้ยงเบาๆไปดิ
เฮ้ยสกัดออกไปก่อนครับไปแล้วครับบอลนะปิ่นโตครับ
แม่ง ไม่ได้ฮะเราต้อง เราไม่เหี้ยไม่โดนอีกแล้ว
ไอ้น็อตมึงตากูมาแล้ว
ไอ้ ไอ้เหี้ย
โก แฮตทริก โอ้เราโคตรเสี่ยวเลย
รถแม่งแรงไปเลย
เขาให้สกัดโดนบอลไม่ได้เล่นวิ่งแข่งกัน มาตามมึงอ่ะ
นาทีครึ่งเหรอก็สิบวิลูกนึงก็พอพอพอ
โอ้โหเพราะคนเก่งเพราะมหาจำเริญโหม่งเข้าไปเลยครับ
นี่ไงครับ
โอ้ยเฮีย
โอ้โคตรสูงเลยว่ะ
ทันปะวะ ทันไหมครับไว้
ไอ้เหี้ยว่าวอีกแล้ว
ลูกเมานี่ขอให้บอกน็อตนะฮะ เกมนี้
แม่งเอ้
ใครดีใครดี
ย
ใครได้โอ้โห ไอ้เชี่ยเลยโอ้
จังหวะนี้แหละครับเลี้ยงไปนิ่มๆลากบอลเข้ากลางสวย
นี่นะ เด้งกลับ
ไอ้ว่าวอีกแล้ว
<laughs> มันเป็นลูกสูตรดูดีๆก่อนน็อตดูดีๆดูดีๆครับโอ้โหไม่เหลือ
ไปไหน
เย้ย ยังไม่ไปไหนยังอยู่ ยังอยู่ตรงนี้
ที่เธอไม่ไปไกลแล้วใจไอ้เหี้ยกูจะวนทำไมวะ
โอ้ยบังคับผิด เอาครับไอ้ยังไง
ไอ้
โย่ เฮ้ยน็อตเล่นเป็นมั้วะ จริงว่ะ เมื่อกี้ซ้อมเห็นพูดอะไรไว้เยอะแยะเลย
มันเพิ่งเริ่มนั้นแหละ
มึงเริ่มเฮี้ยเวลาจะหมดแล้ว
ยังทันอยู่
เอาครับสี่ต่อศูนย์เหมือนเคี้ยวหมูนะครับ อุ้ยโอ้ย
นี่ไงโอ้ย
อ่าแล้ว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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโหเฮ้ยง่ายไปวะ
ก็สวยเลย
ง่ายไปเปล่า เฮ้ยคนดูก็แบบไม่มีความตื่นเต้นท้าทายเลยอ่ะ อ้าวกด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 
เอาจริงนะบอกตรง
โอ้ยยังไม่เอาอีกเหรอ รอเลยครับ
นี่ไงครับ
โอ้โห นี่นะมึงสัตว์เฮ้ย
นี่ไงครับ
ยังไงครับไม่ต้องไปแย่งมันหรอกครับเรารอห่างๆก็พอครับ เดี๋ยวมันก็ทำเข้าประตูเองนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วเหรอ
ไอ้เหี้ยทำไมว่าวตลอดเลยวะ
ว่าวตลอดเลยเงี้ยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยนี่ครับชนรถนะเอ้ย
จริงๆก็ไม่ต้องต่อให้ก็ได้นะเว้ยไอ้นัทจริงๆ
ไม่เห็นห่างเยอะห้าหนึ่งเดี๋ยวไม่หนุกอะไรเงี้ยเฮ้ยแม่ง บังคับผิดนิดหน่อยครับไม่เป็นไร จังหวะนี้ครับ อัดขึ้นมาครับ สกัดบอลโดงอุ้ย
นี่ไง
อุ้ย
อย่าคว่ำลูกพ่ออย่าคว่ำ
เฮ้ย ไกลมากครับต้องแลบเล่รีบทุย รู้เลยรู้ทางบอล
นี่ไง
เราอ่านทางบอลครับเราไม่ได้วิ่งวิ่งมั่วซั่วครับไม่ใช่น็อต ทำอะไรครับน้อง
พักบอลอยู่ตอนนี้กำลังปะล่อมปะแล่ม
มงครับมงเคลียร์ไปก่อนครับ นี่ฮะเฮ้ย
ลากไป ลากไปไอ้เหี้ยไม่เข้า
ลากไปไหน โอ้ เฮ้ยกูชนะเว้ยยังไงก็สกัดทันอยู่แล้วกูส้กัดทันอยู่แล้ว
แม่งเอ ย
เฮ้ยของใหม่ของใหม่อ่ะกดกดกดเกมแรกนี่ถือว่าต่อให้นะนี่ต่อให้เรายังห้าหนึ่ง
เฮ้ยมีการได้รถหมุงรถใหม่ด้วย โอ้ ของนี้มันต้องมีล้างอ๋อรู้แล้วแพ้แพ้เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
เนี่ยเมื่อกี้ชื่ออัปมงคลไงนัดปิ่นโตสอง
ส้นติ ไม่ได้เกี่ยวเลยอยากจะแก้ตัวหรือเปล่า
แน่นอนของนี้
เอางี้เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เออ
ให้โอกาสแก้ตัวหน่อย
เลือดมันต้องล้างด้วยเลือด
เลือดมึงอะล้างด้วยเลือดมึงอีกรอบหนึ่ง มาครับ
มา จริงนะ
โอ้ยรอมานานจ้า
ชนะอย่างงอนนะ
จอดรอเลยครับ
จอดรอเหรอ
นี่
ไอ้เหี้ย
นี่ เล่นให้เป็นไม่ต้องใช้แรงใช้สมองเฮ้ย
ไอ้เห
ขอบใจี้ขอบใจขอบใจขอบใจโอ้ดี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 สกัดดีเล่นกองหลังมาล่ะ
ย
ไปแล้วครับนัดปิ่นโตครับ เอา ได้โบได้เทอร์โบ ได้เทเอ้ย ไอ้น็อต
ลงไงวะ
เอาน็อต
อะไรเหรอ นี่จอดรอให้ขนาดนี้
ไอ้เหี้ยแม่ง
จอดรอให้ขนาดนี้แล้วยังไม่ได้เหรอไอ้นัท
วิ่งกลับกองหลังครับไปรอครับ อือเฮ้ยกัดบอลข้ามหัว เล่นแบบใช้สมองนิดนึงครับ ไอ้เหี้ยบอลแม่งเด้งสูงตลอดเลย รอ
ปวดคอเนี่ย
รอบอล
สวย เรียบร้อยยิงไกลยิงไกลยิงไกล
ไม่ไม่
แดกขาดเมื่อกี้เท่าไหร่นะห้าหนึ่งแปดหนึ่งพอป่ะ
รอดูรอดู
ไป
อัดเลยครับ ไอ้เหี้ย
ไปดิลูกเลียดลูกเลียด
โดดสูงไปครับกาผิด ทำอะไรครับน้อง ทำอะไรครับ ชิด จัดไป
นี่เรียกรอสกัดนี่
อะไรนะ
นี
อะไรนะอะไรนะ
่
แอบเบรกบอลครับทัชบอลเลี้ยงอ้อมหนึ่งทีเหมือนโรนัลโด
แล้วก็ฉกไปเรียบร้อยแล้ว
เฮีย
เลี้ยงอ้อมเหมือนโรนัลโดเลี้ยงไอ้เหี้ย
เคลียร์บอลออกไปครับ จัดหลังหนึ่งทีรออัดโบอัดโบอัดโบ อือฮึแต่
เฮ้ออ่ะเฮ้อ
เฮียหมุนยากสัตว์เอ้ยเบียดครับ เห็นทางนะครับสีส้ม
นี่ เคลียร์กลับไปก่อน
ไม่เคลียร์ไปไหนครับยังอยู่ครับ อืมไปแล้วสัตว์นัวไปแล้วครับเปิดบอลไปด้านขวาครับ
บอลยังนัวกันอยู่ที่กราบซ้าย ไอ้
ไอ้เหี้ย
เอาแล้วกูโดนแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอายังไงยิงไป
ยังเว้ย กูยังอยู่เว้ย ตักเปิกอะไร อะไรเนาะทำไร
ทำไรเหรอไปแล้วตอนนี้
ตั้งลำ
เฮ้ย
ชิปเข้าไปเลย
ไม่เข้า
ต้องเข้าดิวะไอ้เหี้ยแม่งนิดเดียว
ผ่านหน้าปากประตูไป ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ไปแล้ว ไปแล้วตอนนี้ค่อยๆไหล
ไอ้เหี้ย
ค่อยๆไหล
อะไรครับอะไรไหลครับ
ค่อยอีเหี้ย
เอ้ย เอ้ย
ดู
โคตรเหี้ยเลยแม่งสัก
ใจเย็นดูใจเย็น
มีเวลาสองนาทีเยอะเยอะเวลาเยอะไม่รีบ
ยังไงอ่ะ จริงเหรอไปแล้วไปแล้วนี่
อืม
ลูกบอลกระดอนมารอโมงเลยเก่งคอเก่งคอเก่ง เก่งไอ้เหี้ย
กูนี่แหละเก่งสัตว์มึงโดนกูแล้ว เอาละครับ บอลตรงไม่พลาดนะครับ
นี่ไงครับ นี่สกัดเนี่ยฮะ ไปแล้ว
ไปไหนอ๋อ
เฮ้ย นี่นั่นนั่น เฮ้ยทางนี้มันไอ้เฮียไม่โดน
อือหือ เร่งเครื่องเข้าไปครับ
โอ้ยเราว่ามันไม่ใช่อะฝั่งเนี้ย
เก็บเทอร์โบเก็บเทอร์โบ
นี่ไง
เอ้ยเชี่ย
สวยครับ
ใช่ครับสวยมาก
ไอ้เหี้ย เอาฮะบอลมาเก่งคอเก่งเก่งคอแรงไปหน่อย
ไอ้เหี้ย นี่เก่งคอแท็กออกไปก่อนครับ สองลูก
เอาละครับ
ไม่ยากสองลูก
อ่านทางบอล ไอ้เฮียอ่านทางบอลไม่โดน
อ่าค่อยๆเลี้ยงค่อยๆเลี้ยง นี่นะมงเข้าไป จะเหลือแล้วครับ ดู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 เลงเลงซึบาสะโดดมงอุ้ม
เฮ้ย ยังยังยัง
นี่เขาเรียกบอลทักษะไอ้เหี้ย
ยังนำอยู่เว้ย ไป ไป
อุ้ยหูเหี้ย
ยังไงยังไงมาไหมมาไหม
เอาลูกแก้วก่อน อุ้ย ต้องค่อยๆครับไอ้ยะ เฮ้ย
นี่ไง
ยัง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 อยู่
นี่
ใช้สมาธิแล้วครับ เฮ้ยเหี้ย เหี้ย เฮ้ยเหี้ย
เอ้ยสวยนายส่งวันสวย
อะไรน็อต อะไรครับ
นี่
นายส่งบอลสวยนี่ เฮ้ย สมาธิ เฮ้ย
เฮ้ย
สมาธิ สมาธิ เฮ้ย สามสิบวินาทีสุดท้ายครับ
เคลียร์
ตั้งสติกันครับตอนหนึ่ง เออ
นี่ไงเครียดแล้วไม่ใช่ทางนั้นเพื่อน
นัด
เพื่อน เพื่อน มันไม่ใช่อย่างนี้ ไปแล้วไปแล้ว
สิบห้าวิ สิบห้าวิ
จะ เฮ้ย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 
สิบห้าวิ
เก้าแปดเจ็ด
สิบห้าวิ
หกไอ้เหี้ยไม่เข้า
เฮ้ย ย สี่วิ
นิดเดียว
เอ้ดูดูสมาธิสมาธิ
ดู
รู้อยู่แล้วว่ามึงจะเข้าไปชน
จะวนออกมานิด เฮ้ย
ยังไงครับ
มา วัดวัดกันไปไอ้น้อง วัดวัดกันไป
อัดเข้าไป Fast and Furious
วัดวัด วัดวัดกันไป
เฮ้ย First touch น่าจะมีต่อเวลาไหมครับ
อืม
Overtime
มาเว้ยมาเว้ย
Sudden Death ครับ
มาเว้ย มาเว้ย มาเว้ย
เฮ้ยอุ้ยได้บอล ได้บอลได้บอลได้บอล
ไม่ง่ายขนาดนั้น
เชียร์น็อตมึง เฮ้ย
นี่นี่
เฮีย
จังหวะนี้แหละ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยทำเสียงอื้อๆนี่คืออะไรวะ
เอาออกไปก่อน
เฮ้ย
นี่เปิดเข้ากลาง เปิดเข้ากลางเปิดเข้าเอ้ย
อื้อ ยังอยู่หน้าเขตโทษครับแต่ว่า nutpinto ได้เทอร์โบร้อยแล้ว เฮีย เฮ้ยรถคว่ำ
โล่งโล่ง โล่งไอ้เหี้ย
เอ้ ย อัดไปเลยครับลงลง ลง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 
ไอ้เฮ้ย
แม่งเอ้ย
นี่
เฮ้ย
ยังไงไอ้
ไม่มียังไงครับรอบนี้ครับ เฮ้ย อ่าเทอร์โบมาแล้ว เทอร์โบมาแล้ว
ไม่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 
นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อัด โก อุ้ยบอกว่ายิงแรงมากครับ
เย้
ยิงแรงมากครับยิงแรงมากจริงครับอือ โก ทำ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  Winner สองเกมติด ให้นำไปก่อน สองศูนย์ ชนะ สามสอง
<laughs>
โอ้ เจ็บคอ และนี่ก็คือความสนุกสนานของเกม Rocket League นะครับ ผมว่ามันมากๆเล่นกันเองเงี้ย มันมาก แต่เดี๋ยวมันจะมีแบบสองต่อสอง สี่ต่อสี่ แล้วมีแบบทัวร์นาเมนต์ออนไลน์ก็ได้ครับ ซึ่งสนุกสนานจริงๆ ยังไงใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ไปซื้อใน Steam ได้นะครับ สามร้อยกว่าบาท ผมว่าคุ้มจริงๆ เดี๋ยวค่อยต่อกูเจ็บคอ ปิดคลิปก่อน
ครับผม
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่แคร์แล้วสัตว์